มันมีอยู่สามสิ่งโยม ที่บ่สมควรให้ผู้ใดยืม แต่ว่าคันผู้ใดบ่คิดอีหยังหลายก็บ่เป็นหยัง หนึ่งก็คือการยืมเงิน ตอนเขามายืมเนี่ยเว้าจะเว้าจ๋าบ่ดีขนาดดอก แต่บัดตอนเอาคืน เจ้าหนี้แทบสิไปกราบตีน บางคนให้คืนก็ดีไป บางคนบ่ให้คืนก็ทุกข์ใจอยู่หั่นละ คนสนิทชิดเชื้อกันมาหลายปี ก็มาแตกมาม้างกันเรื่องเงินก็บ่น้อย พี่น้องเนี่ย ผิดใจกันเรื่องเงินก็บ่น้อย ถ้าเฮาบ่อยากสูญเสียผู้ใดเฮาอย่าให้ไผยืมเงิน ข้อที่สอง อย่าให้ผู้ใดมายืมรถ เป็นหยังจังว่าจังสั้น คนที่มายืมอาจสิไปเฮ็ดสิ่งที่ผิดกฎหมาย ไปขนยาบอกไปขนยาบ้า ไปเฮ็ดสิ่งที่ผิดกฎหมาย หรือ ไปประสบอุบัติเหตุไปชนคนตาย เฮาก็สิพลอยรับผลไปนำ ข้อที่สามก็คือโทรศัพท์ หรือว่าสิ่งของจีปาถะที่เป็นของส่วนตัวของเฮา คันเขายืมโทรศัพท์ไป โทรศัพท์มีหยัง แอปธนาคาร มีข้อมูลส่วนตัวของเฮา หรือสิ่งที่เฮาถ่ายไว้ บ่อยากให้ชาวโลกได้เห็น คันเฮาให้เขายืม สิ่งหมู่นี้ก็สิรั่วไหลออกไป มันก็สินำความทุกข์ใจมาสู่ตัวเฮาในอนาคต